พี่น้องครับผม บรรยากาศช่วง 3 ทุ่มครับผมนะ ที่วัดโพนงามครับ บ้านติดต่อ อำเภอเมือง จังหวัดเลย อาดลาดพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเข้ามาสมทบ เหลืออยู่คันเดียวครับพี่น้อง เหลือรถลำโพงคันเดียวครับ ตอนนี้รถลำโพงคันหนึ่งเพิ่งมาฮอดว่าหั่นครับพี่น้อง บรรยากาศล่าสุดครับ ช่วง 3 ทุ่มตรงครับ แผนกฟ้อนกะคือสิแม่นซ้อมแล้วแล้วครับพี่น้อง ซ้อมแล้วก็สิกลับบ้านพักผ่อน ก็เหลือส่วนคณะกรรมการสอยดาว อันนี้รถหยังเนาะขนมาอยู่นี่เนาะ ที่มันรถเวทีกลางบ่ครับ หรือเป็น โอ้ เป็นโดม เป็นโดม น่าจะเป็นโดม โดมพิธีนี่แหละครับ ว่ามันอาจจะมีแดดนะ อุปกรณ์ โดมปะรำพิธีหรือเปล่า น่าจะใช่ครับพี่น้อง นะครับ เพราะเขาต้องตั้งเวลา กันแดดกันฝนนะพี่น้อง เพราะมันมีพื้นเวทีนะ น่าจะเป็นโดมแล้วครับ เพราะเวทีเพิ่นมีแล้วครับ เวที นี่น่าจะเป็นเวทีโดมครับ บรรยากาศก็ยังคึกคักอยู่พี่น้อง ของตาซ้อมฟ้อนแล้ว เอา ได้หลายเลยจนเหี่ยตีนเหี่ยมือไปของรางวัล <laughs> สอยดาว ของรางวัลสอยดาวหลายครับพี่น้อง ก็สิว่าได้หม้อบุ้มเนี่ยล่ะ <laughs> เป็นหม้อเหี่ยพะนะ เพิ่นเว้าภาษาหยัง ภาษาเพิ่นนี่ล่ะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟ ซ้อมเรียบร้อย ซ้อมฟ้อนเรียบร้อยครับ อันนี้แน่นอนน่าสิเป็นโดมครับ โดมพิธี พรุ่งนี้มีพิธีเปิดยิ่งใหญ่อลังการโดยรัฐมนตรีกระทรวงไหนบ่ทันฮู้ครับ <laughs> แลง มื้ออื่นครับ มื้ออื่น ตลอดจนขบวนแห่ยิ่งใหญ่อลังการครับที่นี่ วัดโพนงาม ไปเบิ่งบั้งไฟกันพี่น้อง เพิ่นเอแล้วเหรอตัว เพิ่นเอาบั้งไฟเอแล้วแล้ว เพิ่นตกแต่งแล้วครับ ไปเบิ่งว่ามันงามส่ำใดครับ แต่ว่ามื้ออื่นก็สิมีธิดาบั้งไฟเนาะ ผาแดงนางไอ่ เสียงเหียน มีหลายอย่างการละเล่นประเพณีครับ นี่แต่คือสิแม่นยาแล้วแหละ รถไฟ รถเอ รถไฟเอเฮา แต่ว่าทันเห็นบั้งไฟเด้พี่น้อง บ่ทันเห็นบั้งไฟ โอ้ เพิ่นเอาผ้าปกไว้อยู่ครับ เพิ่นเอาผ้าปกไว้พี่น้อง บ่ทันได้เปิดเผย บ่ทันเห็นบั้งไฟ บ่ทันได้เปิดออกครับ เพิ่นเอาผ้าคลุมไว้อยู่ครับ บั้งไฟเอ หัวเป็นพญานาค บางหม่องบางบ่อนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแบบพ่นน้ำเลยเด้พี่น้อง พญานาคพ่นน้ำ สีดน้ำไปเวลา หัวเฮ็ดต่ำเฮ็ดสูงได้ เพราะว่าหลบสายไฟยามแห่ครับ เอามาเบิ่งขบวนแห่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ มื้ออื่นเด้อครับเด้อ ปีที่แล้วจำได้ว่ามีรถแห่จอดเล่นอยู่นี่ยามเว็น แล้วก็มีขบวนฟ้อนเต็มเดิ่นนี่ครับ รถแห่สองคันจอดอยู่ซื่อนี่ครับ ปีที่แล้ว บรรยากาศล่าสุดตอนนี้ครับ 3 ทุ่ม ที่วัดโพนงาม บ้านติดต่อ อำเภอเมืองเลยครับ ไปเบิ่งทีมงานเฮาก่อน ซุมหนึ่งไปกินข้าวบ่ทันได้มาอยู่ จอดรถแล้วอยากกินข้าวพะนะ พากันแล่นไป พอดีมีร้านตามสั่งอยู่ใกล้ๆ ครับ สะดวกสบายครับ ร้านตามสั่งก็อยู่ข้างวัดนี่แหละ เทิงเซเว่น บิ๊กซี โลตัส มีหมด อยู่ใกล้ๆ นี่ครับ ย่างไป 100 กว่าเมตรก็ฮอดแล้วครับ นี่ครับรถทีมงานเฮา มาเหลืออยู่คันเดียวครับ เหลือรถลำโพงคันหนึ่งเด้อบัดนี้ มาแล้วครับ รถเครื่องปั่นมาแล้ว เครื่องปั่นมาล่าสุดว่าหั่น รถลำโพงคันนี้มาล่าสุดครับ เหลือ 1133 ที่จอดอยู่โดม คันนี้กลับบ้านชัยภูมิ มาแล้ว รถหัวหน้าใหญ่ รถไฟ รถพื้น รถนั่งร้านมาแล้ว เวลาหมู่นั้นบ่ทันกลับมาอีกติ หมู่นั้นบ่ทันมาอีกติ ป๊าด บ่กินข้าวอย่างเดียวแล้ว คันอยู่โดนปานนี้ ฮะ แล้วเราก็สิย่างไปยามเพิ่นอยู่ คือว่ามาแล้วไหม ซุมนี้มานอนไวแท้ฮะนี่ เออ ไฟแจ้งปานนี้มันสินอนหลับอยู่ติ เออ เป็นไงล่ะ ไฟแจ้งปานนี้นอนหลับอยู่ติสนุก โอ้ย ผู้นั้นไปไส ซุมหัวหน้า ไปกินข้าว แต่ว่าอย่าสะฟ้าวมั่นใจว่าฝนบ่ตกเด้อ ฟ้าเหลี่ยมแงบๆ แงบๆ อยู่
มาเบิ่งว่ามันส่งลิ้นอยู่นี่
คันบ่ตกก็ดีพ้นแล้ว เย็นสบายดี หม่องนอนทีมงานเฮาครับ เจ้าโลกครับ ปลัดขิก เอ้ย ปลัดขิกใหญ่ครับ บักอูรูดพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดบ่ซ่างแต่ มันคือหัวไม้ขีดจวดแท้ โอ้ย บักอูรูดแหม คืออีหลีเด้ คือหัวไม้ขีดจวดนี่พี่น้อง เอ้า บ่ผิดกับไม้ พี่น้องรู้จักไม้ขีดจวดบ่ครับ บ้านผมเอิ้นไม้ขีดจวดเนาะ เป็นกล่องหัวแดงๆ เวลาขีด เวลาสิจุด เอาไม้อัน เอาด้ามมันมาขีดกับข้างกล่องไหมครับ แล้วมันก็สิเกิดประกายไฟขึ้น คืออีหลีนี่ บ่คืออาวุธลับจักเม็ด ของพ่อชายจักเม็ด คือไม้ขีดจวดครับ <laughs> โอ้ย ว่าหัว ถ้ามันวางอยู่กล่องไม้ขีดก็ว่ามันไม้ขีดจวดคักๆ ล่ะพี่น้องเนี่ย เอาไป จินตนาการ แสดงว่าผู้เฮ็ดนี่บ่ค่อยเห็นอันนี้ปานใด นี่เป็นการละเล่นของเพิ่น หายไปแล้วล่ะครับ รอบหนึ่ง ว่าสิย่างไปยามซุมทีมเวทีซุมหนึ่งไปกินข้าวอยู่พุ้น มันหาเอ็ดครับ อีกสามสี่คนครับ รถทีมงานเรามาครบแล้ว โอ้ย ยังบ่ครบครับ ขาดคันหนึ่ง ขาดคันหนึ่งก็ซ้ำครบแล้วพี่น้อง ที่จริงมันจอดอยู่นำกันกับผมอยู่ติดกันอยู่อันโดมเลยเด้ แต่ผู้ขับเขาเจ้าบ่ทันได้สะดวกสิมาครับ ผู้ข้าก็เลยได้มาก่อน ผู้จัด เอ้ย ผู้ขับเพิ่นบ้านอยู่แถวนั้นแหละ อยู่โกสุมนั่นแหละครับ ขับแทน ฝั่งนี้มีเสาไฟนี่ มีปลั๊กไฟใช้ได้บ่น้อเนาะ คันบ่ได้ก็สิได้ย้ายรถมาหาเพิ่นเด้บัดนี้ผู้ข้า 3 ทุ่มกว่าครับพี่น้องครับ บรรยากาศ โอ้ ข้างนั้นกำลังสิเฮ็ดสร้างโดมครับ กำลังสิเอาของลงรถครับ กำลังจะเอาของลงรถ นี่ครับ บั้งไฟน้อยครับ บั้งไฟน้อยร่วมขบวนแห่ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวครับ มื้ออื่นเพิ่นว่ายิ่งใหญ่อลังการแท้แน่นอนว่าซั่น ขบวนแห่อันยาวเหยียด พร้อมขบวนฟ้อน พิธีเปิดงาน ยิ่งใหญ่อลังการบุญบั้งไฟบ้านติดต่อครับ วัดโพนงาม อำเภอเมือง จังหวัดเลยครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ บรรยากาศช่วง 3 ทุ่มกว่าครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดี บายบาย ปูนปูน